คุณมีอาการเหล่านี้หรือไม่ แสบตา ระคายเคืองตา เหมือนมีเม็ดทรายในตา ตาแห้ง ตาแดงบ่อยๆ ปวดตา ตาล้า สู้แสงสู้ลมไม่ได้ ตามัว น้ำตาไหลบางครั้ง ต้องกระพริบตาบ่อยๆ ใช้คอมพิวเตอร์นานๆ แล้วปวดหัว ปวดตา ใส่คอนแทคเลนส์แล้วมีตาอักเสบบ่อยๆ หากคุณมีอาการดังกล่าวข้างต้น ควรจะไปตรวจกับจักษุแพทย์ว่าคุณเป็นโรคตาแห้งหรือไม่
Big Story ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยถึงอาการที่เกิดขึ้นจากการใช้งานอยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆหรือว่าอุปกรณ์สื่อสารอื่นๆนะครับอาจจะทำให้เกิดภาวะเสี่ยงเป็นตาแห้งได้นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยเจาะลึกกันถึงเรื่องนี้กันนะครับอาการที่ว่านี้นะครับเขาเรียกว่า ซี วี เอส หรือว่า Computer Vision Syndrome นั่นเองนะครับผู้ที่จะมาตอบคำถามให้กับเราในวันนี้นะครับอาจารย์แพทย์หญิงพัชราจงขจรพงศ์นะครับสาขาวิชากระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขสายตาภาควิชาจักษุวิทยานะครับอยู่กับเราในรายการแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะอ๋อยินดีต้อนรับอาจารย์เข้าสู่ Big Story ของเราวันนี้นะคะ เริ่มด้วยคำถามแรกเลยคิดว่าหลายคนคง
ครับ
ค่ะ
อยากรู้ละว่าเอ๊ะโรคตาแห้งมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็
ค่ะ
มันมันมีอะไรอาการอะไรบ้างที่บอกว่าเอ๊ะเราน่าจะเป็นโรคนี้แล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่ตาแห้งเนี่ย อืม คนที่เป็นนี่ก็เหมือนจะรู้นะคะ ก็คือมาถึงก็บอกเราเลยว่าคุณหมอ
อืม ตาแห้ง
ตาแห้ง
อืม
ทีนี้เราก็จะต้องถามต่อว่า
อ่า
เอ๊ะ ตาแห้งยังไงนะคะ
<laughs> ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะมีอาการ หนึ่ง ระคายเคืองตาเหมือนมีเศษผงอยู่ในตานะคะ
ค่ะ
ครับ
สอง รู้สึกแสบตาง่าย โดยเฉพาะเวลามีลมเข้าเป่าเข้า
อืม
หรือว่าอยู่ใน
อืม
ค่ะ
ห้องแอร์ คือเขาจะรู้สึกได้เลยว่ามันเหมือนแห้ง เวลากระพริบตาแล้วรู้สึกดีขึ้นเหมือนเราได้รับความชุ่มชื้นนะคะ
อืม อืมค่ะ ค่ะ
หรือไม่ก็เวลาอ่านหนังสือหรือทำงานระยะใกล้ระยะคอมพิวเตอร์ เขาก็จะรู้สึกว่าทำไปสักพักหนึ่งตามันเบลอๆอันนี้ก็เป็นอาการของตาแห้งทั้งหมดเลยที่กล่าวมานะคะ
อืม อ๋อค่ะ
ครับสาเหตุนะครับตะกี้เกริ่นไปนิดนึงแล้วคือการใช้สายตาหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วยังมีปัจจัยอื่นๆอีกไหมครับที่จะก่อให้เกิดภาวะนี้
ค่ะ ก็อย่างที่เรา เรา เราคุ้นเคยกับโรคตาแห้งนะคะแต่บาง
ครับ
ค่ะ
คนก็จะถามเราว่าตาแห้งเกิดจากอะไรนะคะสาเหตุ
อืม
ค่ะ
ของตาแห้งเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุมาก
ค่ะ
ครับ
นะคะ เป็นโรคที่มี เอ่อ อิทธิพลจากสิ่งแวดล้อม และก็การปฏิบัติตัวซะเยอะนะคะ
ค่ะ
และนอกนั้นก็จะเกิดจากปัจจัยภายในบุคคลด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ปัจจัยภายในบุคคลก็จะเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง เพศนะคะ ผู้
ค่ะ
อืม
หญิงก็จะเป็นมากกว่าผู้ชายนะคะ
อืมครับ
อายุพอเริ่มเข้าสู่อายุเยอะสูงอายุมากกว่า หกสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ย
อืมค่ะ
เรทของการเกิดภาวะตาแห้งก็จะสูงขึ้นเยอะมากนะคะ
อื
ครับ
ม
แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่อง Underlying disease หรือเราเรียกว่าโรคประจำตัวนะคะ
ค่ะ
อืม
เช่นโรคเบาหวาน โรคภูมิแพ้ตัวเอง
อื
ครับ
ม
นะคะ โรคความดันโลหิตสูงที่ต้องกินยาขับปัสสาวะบาง
ค่ะ อ๋อ
อืม
ตัวนะคะ
ซึ่งทำให้ตาแห้งได
ใช่ ก็จะมีส่วนทำให้ตาแห้งได้
้อืม
หรือว่า
ค่ะ
คนที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วต้องกินยาเกี่ยวกับโรคทางจิต
จิตเวชบาง
จิตเวชบาง
อืม
ตัวค่ะ
ตัวก็ทำให้มีผลกับโรค
ตาแห้ง
ทำให้เกิดภาวะตาแห้ง
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราปัจจัยเหล่านี้ค่ะเราต้องหาให้คนไข้ว่าคนไข้มีปัจจัยเสี่ยงแบบนี้หรือไม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นก็อย่างที่บอกว่าเป็นพฤติกรรมส่วนตัวส่วนบุคคลก็คือใช้สายตาในระยะใกล้
อืม
อืม
อ่านหนังสือเยอะชอบอ่านหนังสือ
อืม
โดยเฉพาะหนังสือนิยายอ่านเป็นชั่วโมง
อืม
ครับ
อ
เป็นสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงไม่
ืม คือมัน
อืม
ยอมปิด
ไม่ควรเหรอคะอาจารย์
ใช่ค่ะอันนี้ไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อเป็น มันต้องแบบ
ใช่ ใช่
พักสายตา
ใช่ค่ะ
อื
อ๋อ
ใช่ค่ะต้องพักสายตาบ่อย
ม
ไม่จำกัดเฉพาะต้องอยู่หน้าจอคอม
ค่ะ
ๆไม่
หนังอ่านหนังสือ
จริงๆหนังสือ
ไม่
ก็
ที่ไม่หยุดเนี่ย
ค่ะ ใช่ที่
อืม
อ๋
ไม่หยุด
เหรอ
ที่ไม่หยุดค่ะ
อ
โดยเฉพาะผู้สูงอายุ
ครับ
วัยเกษียณอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็จะมาหา
อืม
ม
เราบอกว่าช่วงนี้ติดนิยายมากเลยอ่านไปสี่ห้าชั่วโมง
อา
แล้วมาด้วยแบบเบลอ
อ
อ๋
ตาแห้งมากกระพริบ
ื ม
อค่ะ
ตาแล้วแสบตามากอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอาการของตาแห้ง
หลายคนบอกโอ้โฮ สายตาเสีย เพราะว่าจ้องเกินไป
ใช
แต่จริง
เออ
่
ๆ อาจจะเป็นแค่ตาแห้งก็ได
อาจจะเป็นเกี่ยวกับ้ตาแห้งร่วมด้วยค่ะ
อืม
อืมเพราะว่าเวลาที่เรา
อืม
บางทีจ้องอยู่กับอะไรที่เราสนใจนาน ๆเราก็
มันมัน
อืม
ลืมกระพริบตา
เพลิน
ใช่ค่ะ
เพล
อืม
อันนี้
ินเลย
อันนี้สำคัญ
อืม
อืม
มากเลยค่ะ ก็คือเวลาเราจ้องทำงานระยะใกล้นะคะนานๆเนี่ยมีโอกาสที่เราจะกระพริบตาน้อยลง
ครับ
เพราะเรา concentrate มาก
อืม
เวลาตั้งใจจะทำมาก
ค่ะ
ครับ
อืม
ไม่ว่างานอะไรที่เกี่ยวกับความตั้งใจ ก็จะทำให้อัตราการกระพริบตาเราน้อยลงเกือบสามเท่านะคะ
ค่ะ อืม โอ้โฮค่ะ
อืม
ปกติคนเรากระพริบตาบ่อยมากนะคะนาทีหนึ่ง
ครับ
อืม
จะกระพริบประมาณแปดถึงสิบสองครั้ง
อืม
อื
ถ้าเรานับ
ม
อา
นับดูนะคะ เราก็
ชีวิต
ครับ
จะรู้สึก
ก็ไม่เคยได้นับเลยนะ
ใช่ค่ะ
เออ ใช่
เหมือนแบบเวลาเราหัวใจเราเต้นเราเต้นบ่อยมาก
อา
อา
แต่เราก็ไม่ได้ไม่
ไม่เคยสนใจ
อืม
ได้นับค่ะ คือ
เรานึก
ครับ
เป็นใช่ค่ะ
ว่ามันเป็นก็มัน มันมันจัดการของมันเอง
ค่ะ
อ
ได้
เป็นอัตโน
า
เออ
มัติ แต่ว่าพอเราตั้งใจทำอะไรเนี่ย
อ้อ
อัตราการกระพริบตามันจะน้อยลงมาก
อืม
ทำให้น้ำตาเราระเหยไปโดยที่ไม่ได้รับการ
อืม
ทดแทนอืม
ทดแทนใช่แรปอืมค่ะ
อืม
คือการกระพริบตาเนี่ยจริง ๆ มันช่วยทำให้เกิดความชุ่มชื้น
ช่วย ช่วยค่ะ เหมือนกับ
อืม
อืม
เหมือนกับที่ปัดน้ำฝน
อา
อา
นะคะ
ๆ ๆ ๆ
ก็เหมือนกับพอปัดทีนึงปุ๊บมันก็เหมือนกับพาน้ำมา
อืม เคลียร์ไป
ชะล้างสิ่งสกปรก
ด้วยอ่าฮะ
อืม
อา
ก็เคลียร์ไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋
อืม
อ๋อ
ครับ
อ
อย่างงี้
ประมาณนั้น
รวมถึงการดูทีวี ดูหนังเป็นเวลานาน ๆ มัน ส มีความเสี่ยงด้วยไหมครับ?
ก็ส่วนใหญ่ถ้าเราตั้งใจดูเราตั้งใจทำอะไร
อืม
เยอะๆแล้วโดยเฉพาะเราดูหนังกับ
ครับ
iPad อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้สำคัญมากเพราะ
อืม
ครับ
ว่ามันเป็นการดูระยะใกล้
อืม
แบบนี้คือจะทำให้เกิดการเมื่อยล้าสายตาได้ง่ายนอกจากเมื่อย
อืม อืม
อืม
ล้าก็ตาแห้งด้วยค่ะเพราะเรา
ตาแห้งด้วย
ครับ
ตั้งใจดู
อืมดู
อืม
ดูสาวที่ตั้งใจนี่ก็เป็นนะโก้
อืม
ครับ <chuckles>
คือแบบเออตาแห้งไม่กระพริบตาเลย
ไม่กระพริบตาเลย <chuckles> โอ้ตาค้าง <chuckles> ต้องลดพฤติกรรมเหล่านี้แล้ว
ใช
อา
ครับ
่ใช่ค่ะใช
อาหาร การพักผ่อนอะไรเกี่ยวไหมคะอาจารย์
่ เกี่ยวค่ะเกี่ยวอาหารก็จะอาหารที่ทำให้ตาแห้งอันนี้ไม่ไม่มากแต่อาหารที่ช่วยทำให้ภาวะตาแห้งดีขึ้นเนี่ยมีการ
อืม
อืม
ศึกษาแล้วนะคะก็คือพวก
อืม
อืม
โอเมก้าทรีอาหาร
อื
อ
ที่มีโอเมก้าท
ม
ืม
รีสูงนะคะเช่น
ค่ะปลาทั้งหลาย
ปลาใช่ค่ะปลาทะเล
ปลาน้ำลึก
นะคะปลาทะเลน้ำลึกแซลมอน
อืม อื
ปลาคอสปลาซาดีน
ม ค่ะ
อืม
อ๋
นะคะ
อืม
อ
หรือถ้าเป็นพวกเอ่อเอ่อเป็นพวกผักพืชผักสำหรับคนมังสวิรัติที่ไม่สามารถ
ค่ะ ค่ะ
อืม
กินเนื้อได้ก็จะเป็นพวก
ครับ
flaxseed oil เอ่อ flaxseed ก็คือมักจะเห็นฉลากเขียนว่า
อืม
flaxseed เพราะว่ามันมักจะมาจากต่างประเทศนะคะแต่ถ้าเป็นเมืองไทยเราก็จะเขียนว่าเมล็ดลินินแต่ส่วนใหญ่ไม่
อืม อื
อื
เคยได้
ม ไม่เคย
ไม่
ม
ได้กินเลยค่ะ <chuckles> อ๋
เคยได้กินเราก็ไม่เคยรู้จักด้วยค่ะถ้าพูดว่า
ครับ
อ
flaxseed อาจจะจะพูดแล้วคนรู้จักมากกว่า
อืม อา
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
เมล็ดลินินนะคะท่านผู้
ใช
อืม
ชม
่
อาจจะต้องลองไป
ไปหาด
<chuckles>
หาดูว่า
ู
หาดูใช่
โอ้ จริงๆมันอุดมคุณค่าของโอเมก้าทรี
ใช่
อืม
ซึ่งโอเมก้าทรีจริงๆไม่ได้ช่วยแค่เรื่องตาแห้ง
ค่ะ ใช
บำรุง
อืม
่
สมอง บำรุง ที่เขาบอกบำรุงสายตาอะไรนั่นก็คือ่ช่วยเรื่องของ
ใช่ค่ะ ใช ค่ะอือหือ
อืม
อาการต่างๆของสายตาด้วยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วจริงๆแล้วคนปกติเราเนี่ยเราสร้างน้ำตาขึ้นมายังไงคะอาจารย์
อืมปกติเรามีต่อมน้ำตานะคะที่ผลิตน้ำตาเนี่ยก็จะอยู่ตรงบริเวณหัวเอ่อด้านบนคิ้วเรานิดนึงเอ่อด้าน
อืม
ค่ะ
บนตรงบริเวณบนเปลือกตานิดนึง
ก็คือใต้คิ้วลงมา
ค่ะ ใช่ใต้คิ้ว
อืม
บริเวณบริเวณข้างในของเปลือกตานะคะ
ลงมานิดนึงใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
เอ่อต่อมน้ำตาตรงนี้ก็จะผลิตน้ำตาที่เป็นส่วนประกอบของน้ำออกมานะคะให้เราปกติแล้วคนเราเนี่ยน้ำตาเราเนี่ยไม่ได้มีแค่น้ำอย่างเดียวนะคะยังมีน้ำและมีชั้นไขมันด้วยนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
อืม
ชั้นไขมันจะคอยปกป้องไม่ให้น้ำตาเราระเหยได้ง่ายนะคะ
อืม อ๋อค่ะ
เหมือนเวลาเรามีชั้นฟิล์มอยู่ชั้นหนึ่งเนี่ยน้ำที่อยู่ใต้ฟิล์มก็ไม่สามารถที่จะระเหย
อื ม ค่ะ
ผ่าน oil
อืม
คือไขมันมันก็จะ
ขึ้นไปได้ใช
ครับ
ช่วย
อื่ม
ใช่ค่ะใช่
ปกป้องน้ำไม่ให้ระเหยไป
ตัว
อ๋อ ค่ะ
น้ำเนี่ยเราผลิตจากต่อมน้ำตาแต่ว่าตัวไขมันที่เคลือบเนี่ยผลิตจากต่อมไขมันที่อยู่บริเวณรอบเปลือกตาเรานะคะตรงบริเวณแถวแถวเอ่อโคนขนตานะคะตรงบริเวณเปลือกตาเราเลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะอ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็จะประกอบด้วยสองส่วนหลักๆเพราะฉะนั้นสองส่วนนี้ต้องดีทั้งสองส่วนถึงจะเป็นน้ำตาที่มีคุณภาพดี
ค่ะ อืมไปทำตรงทำตาตัดหนังเหนิงออกไป
นะคะ
<chuckles> อาจจะต้องระวังใช่ไหมคะ
มีส่วนนะคะมีส่วนค่ะตอนนี้กำลังมีงานวิจัยที่บอกว่าโอเคการทำเปลือกตาทำหนังตาสองชั้นมีการทำลายของต่อมไขมันบริเวณเปลือกตา
อ๋อ อา โอ้ นะ เพราะว่า
อืม
อื
สำคัญ อาจจะตาสวยแต่แห้ง
ม ใช่ค่ะมักจะ
อา
<chuckles>
หลายๆท่านเลยที่ไปทำเปลือกตามาโดยเฉพาะหกเดือนแรก
อ
อ
ของการทำ
า
า
เนี่ยจะประสบกับภาวะตาแห้ง
ตาแห้ง อ๋
เนื่องจากว่า
อืม
อ
เนื่องจากว่าหนึ่งกระพริบตาไม่สนิทเอ่อกระพริบตาไม่สนิทนะคะแล้ว
อา
อืม
หลับตาตอนกลางคืนอาจจะไม่สนิทด้วย
ครับ อ๋อ
อืมด้วยความที่มันอาจจะ
นะคะ ใช่ยังอาจจะยังบวมอยู่แผลยังไม่เข้าที่นะคะหรือ
ตึงไป อ๋อค่ะ
ครับ
ว่าชั้นที่ทำค่อนข้างชั้นใหญ่ถ้าทำชั้นใหญ่
อืม
อ๋อ
ตัดเนื้อออกไปเยอะ
อา
การหลับตาให้ complete มัน
ก็จะยาก
สมบูรณ์มันจะยากยาก
อื
อืม
ขึ้น
ม
ค่ะ
แล้ว
นึกว่าจะกระพริบตาถี่
เออ
ๆ อวดตาที่เพิ่งทำมา
อืม อื
เออ
ม
จริง ๆ คือ
ค่ะ
อาจจะทำ อาจจะเป็นตาแห้งเสียมากก่ว่านะคะ
ใช ค่ะใช่ค่ะ
ผู้หญิงที่ติดขนตาปลอมอะครับ
อ้อ
มีความเสี่ยงด้วยไหมครับ?
อือฮึ เสี่ยงเสี่ยงมากค่ะเพราะ
อืม
อาแย่แล้วค่ะดิฉันนะคะ
ว่าการติดขนตาปลอม <laughs> ขนตาปลอมเพราะเราต้องทำความสะอาดจริงไหมคะเพราะหลังจากติด่
ใช
อืม
ปุ๊บเราต้องทำความสะอาดสาร
เออ
อา
เคมีเอ่อพวกน้ำยาล้างทำความสะอาดก็มีส่วนทำให้เกิดตาแห้งแล้วก็ตัวสารเคมีเวลาเราติดขนตาเนี่ยค่ะบริเวณเปลือกตาเนี่ยค่ะบางทีเราก็ทำให้ไขมันอุดตันได้ง่ายค่ะ
อืม อ้อ อืม อ้อใช่
อืม
คือต่อมไขมันที่ที่ผลิต
ไขมันที่จะมาช่วยหล่อเลี้ยงเปลือกอา
ไขมันออกมาเนี่ยค่ะ ใช่บางทีมันก็อุดตันจากสารเคมีหรือว่าเครื่องสำอางที่เราไป
อืม
อื
ทำบริเวณเปลือกตา
อ
ม
ื
ใช่ค่ะก็อาจจะ
มอืม
ตาแห้งเนื่องจากไขมันผลิตไม่เพียงพอ
อ๋อนะคะมิน่า
อืมก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุ
พวกดาราทั้งหลายก็จะชอบคิดว่าโอ้โฮเนี่ย
อื มจะ
อืม
ตาแห้งเราก็คิดว่าจากไฟ
มีระคายเคืองได้
อา
จริงอาจจะเป็นจากขนตาปลอม
ค่ะ
อืม
ก็หลายๆ
นะคะ
ที่
อย่างปนกัน
อืมติดกันทุกวันเลย บางคนก็ติดตอนนอนด้วย
อานะตอนนี้ อ๋อ เหรอ
ใช่ค่ะ
ชีวิตต้องเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
<chuckles> มีบางคน <chuckles> ครับ
โก้เห็นของใครเหรอ
<laughs> เขาเล่าให้ฟังครับ ไม่ได้เห็นเอง
<laughs>
แล้วมาถึงโรค เอ่อ ซี วี เอส เนี่ยนะครับ ที่วันนี้เราจะมาคุยกัน
ค่ะ
กลุ่มอาการที่เกิดจากการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ย มัน
Computer Vision Syndrome อ
อืม ครับ มันมีความ
อืม
า
สัมพันธ์กับการก่อให้เกิดตาแห้งยังไงครับ
ก็อย่างอย่างที่บอกไปอะนะคะคือการทำงานคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นการทำงานระยะใกล้
อืม อืม
ถึงระยะกลางนะคะ
ค่ะ
ครับ
การทำงานพวกนี้เนี่ยมักจะทำให้เราต้องเอ่อ concentrate ก็คือมีสมาธิตั้งใจมองนะคะแล้วก็มักจะเป็นงานที่เราค่อนข้างซีเรียสเวลา
อืม อืม ค่ะ
ครับ
เราทำก็จะทำให้ blink rate การกระพริบตาเราน้อยลงนะคะ
อืม ค่ะ
และด้วยเวลาเราทำงานในออฟฟิศนะคะสิ่งแวดล้อมก็คือห้องแอร์
อืม ค่ะ
อืม
ทำงานที่คอมพิวเตอร์แล้วก็ทำงานในห้องแอร์แล้วก็ทำงาน
อ้อ อากาศก็แห้งอยู่แล้วอืม
ในแสงที่จ้าอันนี้ค่ะพวกอากาศแห้งเอ่อสิ่งแวดล้อมต่างๆ
อ๋อค่ะ นี่ตอนนี้คือพูดถึง
ใช่
สภาพแวดล้อมในการทำงานของเราตลอดเลย
ทำ ทำให้เราตาแห้งได้ง่ายใช่
เพราะว่า เราอยู่ในห้องแอร์นะ เรามี
อืม
ค่ะใช่
ไฟแสงจ้านะคะ
ใช่เลยค่ะเนี่ยพวกอย่างนี้เลยค่ะก็คือ
เออ
ครับ
ปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดนี้
อืม
โดยเฉพาะทำงานที่ติดต่อกันสองชั่วโมงเป็นต้นไปโดยไม่พัก
อื ม
อืม
เลย
ค่ะ
และมักจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าทุกคนที่ทำงานออฟฟิศเนี่ยก็จะต้องแบบ
ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้
นั่ง
ทำตั้งแต่
พัก
ยาว
แปดโมงเช้าถึง
ยันเที่ยง
ครับอืม
เที่ยงอืมนั่งยาวอย่างนี้ก็แห้งแน่นอนค่ะ
อืมค่ะ อืม แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ ไม่ได้นั่งทำงาน ส่วนใหญ่นั่งเช็กเฟซ
ใช่ นั่งดูว่าใครอัปรูปอะไร กดไลก์ทุกคน <chuckles>
เออใช่ นี่เกิดหากปล่อยไว้อะค่ะ
อืม อืมค่ะ
ไม่ไม่ ไม่ ไม่ได้แบบ ดูแลมันมากเนาะทำอย่างเงี้ยเป็นกิจวัตรไปเรื่อยๆมันจะเกิดผลเสียอะไรนอกจากตาแห้งบ้างไหมคะ
อืมค่ะ ค่ะค่ะ ตาแห้งเนี่ยเป็นภาวะที่เอ่อดูเหมือนไม่รุนแรง แต่ถ้าปล่อยไว้เนี่ยโอกาสที่แห้งปุ๊บมันไม่ได้หยุดแค่แห้ง มันกระตุ้นให้เกิดการอักเสบ
อืม
การอักเสบเสร็จแล้วตาก็จะแดงค่ะ เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าบางทีเราเอ๊ะทำไมเราตาแดง
อืม
อืม
เราแสบตา
อืม
ทำยังไงก็ไม่หายแดง ส่วนใหญ่
อา
อาจจะมีภาวะกระตุ้นก็คือตาแห้งนี่แหละทำให้
ตาแห้งอา
อืม
เกิดการอักเสบของเยื่อบุตา
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ครับ
อย่างอื่นรอบๆดวงตานะคะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเอ่ออักเสบมากๆ แห้งมากๆ มีโอกาสทำให้กระจกตาถลอกได้นะคะ
อืม
ก็คือ
อืม
อืม
เกิดเป็นแผลได้เนื่องจากมันแห้งมาก
ค่ะแห้งมากอืม
และเกิดการติดเชื้อตามมาได้
ค่ะ พวกต้อทั้งหลาย
ครับ
ต้อลม อะไรพวกนี้ ก็คือเกิดจากเรื่องตาแห้งไหมคะ?
ต้อลมไม่ได้เกิดจากตาแห้งโดยตรงค่ะ แต่ว่าปัจจัยเสี่ยงของเอ่อต้อลมเนี่ยทำให้เรามีความระคายเคืองตาได้อาการก็คือคล้ายๆกับคนตาแห้งใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ กกับคนตาแห้งค่ะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการโดนแดด
อาที่จัดค่ะ
ที่จัด หรือว่าลมที่
อืม
แล้วตาแห้งไปนาน
แรง
ๆ เป็นต้อลมได้ไหมคะ หรือเป็นต้อเนื้อพวกนี้ได้ไหมคะ?
ตาแห้ง ส่วนใหญ่ตาแห้งก็คือมีปัจจัยร่วมกันกับต้อลมเช่น
ต้อลมอา แต่ไม่ได้ทำให้เกิดต้อลมค่ะ
ลมที่แรงใช่ค่ะแต่ไม่ได้ทำให้เกิดต้อลมหรือ
อืม
อืมโอเค
ต้อกระจก
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
หลายคนคงอยากรู้วิธี
อืม อืมรักษา
รักษาเนาะ
ค่ะ
อืมครับ
อืมแห้งแล้วทำยังไงดี?
ครับ
ส่วนใหญ่แห้งแล้วก็ต้อง ก็ต้องเราเรียกว่าต้องทดแทนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าตาแห้งนี่เกิดจากสมดุลของน้ำตานะคะ ก็คือภาวะที่สมดุลของน้ำตามันขาดหายไปนะคะ
ค่ะ
เราต้องดูว่าหนึ่งเรารักษาสาเหตุก่อนเลย คือถ้าเรารู้ว่าสาเหตุของคนไข้เช่น คนไข้ทานยาตัวที่ทำให้เกิดตาแห้งอยู่
อืม
หรือคนไข้มีพฤติกรรมที่ทำให้เกิดตาแห้งที่เราพูดพูดมา
ค่ะ ก็ปรับไป
หนึ่งเราปรับตรงนั้นก่อนแก้ไขสาเหตุก่อนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แก้ไขสาเหตุไม่พอเพราะว่ามันไม่ทันใจมันไม่เร็วนะคะ
ค่ะ <chuckles>
เราก็จะต้องเพิ่มการเอ่อทดแทนเข้าไปนะคะ
อืม
ค่ะ
ทดแทนก็ทดแทนได้ทั้งสองอย่างเลย ทดแทนได้ทั้งส่วนประกอบที่เป็นน้ำและส่วนประกอบที่เป็นไขมันนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้มีน้ำตาเทียมที่ทดแทนทั้งสอง
อืม
สองส่วน
อื
อืม
นะคะ
ม ก็คือต้องหยอดน้ำตาเที่ยมค่ะ
ใช ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือป้องกันไม่ให้มันระเหยออกไปนะคะ
อืม
อืม
ก็คืออยากให้มันมีปริมาณเยอะๆคงไว้อย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะค่ะ
เรื่อยๆนะคะ
อืม
เราทำได้โดยการที่เราใส่แว่นด้วยแว่น
อ๋อค่ะ
goggle นะคะ
อืม
ในกรณีที่คนที่ทำงานในที่ที่มีลมพัดแรงๆหรือว่าเช่นเอ่อขับรถมอเตอร์ไซค์ทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็จะแนะนำให้ใส่แว่น goggle เพื่อกันลม
อื
ค่ะถ้ามีอาการ
อืม
ม
ตาแห้งมาก
ค่ะ หลายคนคงสงสัยว่าหยอดได้บ่อยไหม
ครับ
ๆ
อืม
เนาะแล้วก็
อืม
อ่า ถี่แค่ไหนค่ะ
ค่ะ ค่ะ คำถามนี้ทุกคนถามบ่อยมากจริงๆค่ะ เอ่อ บ่อยไหมก็คือ หยอดได้บ่อยทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลยนะคะ
อืม
อืม ค่ะ
ขึ้นอยู่กับอาการนะคะเช่นช่วงไหนเราทำงานเยอะ
อืม
ครับ
ค่ะ
นะคะ เราทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ เรา
อืม
ค่ะ
อ่านหนังสืออยู่ ช่วงนั้นอาจจะมีอาการเยอะเพราะเราใช้อยู่นะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เราสามารถหยอดได้เลยทุกชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าช่วงไหนเรารู้สึกว่าเราโอเคขึ้น เราจะหยอดแค่ทุกสี่ถึงหกชั่วโมงก็ได้
ห่างขึ้นอืม
ใช่ค่ะเหมือน
อืม
ค่ะ
เหมือนเราทดแทนลงไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แต่น้ำตาเทียมเนี่ยมันมีอยู่สองแบบ ก็คือแบบที่มีสารกันเสียกับไม่มีสารกันเสีย
ค่ะ อืม อืม
ถ้ามีสารกันเสียเราหยอดกี่ครั้งก็ได้ค่ะเอ่อ
อืมถ้าไม่มีสารกันเสียค่ะ
ถ้าไม่มีสารกันเสียเราหยอดกี่ครั้งก็ได้ไม่
อืม
อืม
จำเป็น ไม่จำกัดเว
อ๋อถี่กว่าชั่วโมงละครั้งก็ได้อ๋อค่ะ
เวลานะคะครั้ง ใช่ค่ะอืมไม่อันตรายค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามีสารกันเสียเราแนะนำว่าไม่ให้ควร ไม่ควรหยอดเกิน ถี่เกินทุกๆ สี่ ชั่วโมงหรือไม่
อืม
อ๋อ
เกินวันละ สี่ถึงหก ครั้ง
ค่ะ แม้
ค่ะ
ครับ
จริงๆ คุณผู้ชมก็อาจจะต้องไปถามคุณหมอว่า เอ๊ะที่น้ำตา
อืม
ค่ะ
เทียมที่เราได้เนี่ยเป็นแบบไหน
ใช่
ไม่ใช่
อืม
ใช่
หยอดไปเรื่อยๆเท่าที่ต้องการนะคะว่าอาจจะเป็นอันตรายได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ ใช่ค่ะใช่
ค่
นะครับ
ค่ะ
ะ
สุดท้ายแล้วนะครับ คือเรื่องของการทำงาน ซึ่งหลาย ๆ คนก็บอกหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอก มันต้องอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์
อืม
ทุกวัน แล้วก็วันหนึ่งก็หลายชั่วโมงด้วย เราจะสามารถทำงานอยู่หน้าจอคอมหรือว่าอุปกรณ์สื่อสารอื่นๆอย่างไรเพื่อไม่ทำลายดวงตาของเรา
ค่ะ
แล้วก็ไม่ทำให้เกิดภาวะตาแห้งครับ
อืม ค่ะ เอ่อ ก็ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องทำงานนะคะ
ครับ
เราก็คือต้องจัดตารางเวลาของเราค่ะว่า
อืม
หนึ่ง เราต้องมีการพักสายตานะคะ
อืม
ครับ
ทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเราควรมีการพักสายตา
อืม
ก็คือเป็น short mini break ก็คือประมาณสัก
อืม
ห้า นาที
ครับ
พักสายตาทำยังไงก็คือจะหลับตาธรรมดาก็ได้
อืม
หรือว่า
อืม
จะมองไปที่ไกลๆค่ะ
อืม
อืม
การมองที่ใกล้จะทำให้เกิดการขยับของกล้ามเนื้อตาแล้วก็เกร็งอยู่ตรงนั้นนะคะ
อืม
ถ้าเรา
อืม
อืม
มองไปไกลๆเรามีการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อตาค่ะ
อืม ครับ
อืม
เราก็จะทำให้ตาเรากลับมา fresh ใหม่ กลับมา
อืม
ค่ะ
สดใสเพื่อจะทำงานใน session ต่อไปได้
อืม ห้านาทีเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ที่แบบ
อืม
ประมาณ ประมาณ ห้า นาที
อืม
ลุกเดิน
ค่ะ
อืม
ไปเข้าห้องน้ำไปมองอะไรที่
ครับ
อืม
ไกลๆ แล้วก็กลับ
ค่ะ
อืม
มาหรือว่าจะ
เมื่อกี้อาจารย์บอก สอง ชั่วโมงสัก
ใช่ค่ะหนึ่งถึงสองชั่วโมง
พักสักหนึ่งเบรก
อืม
สักหนึ่งครั้งค่ะ
อืมหนึ่งเบรกค่ะ
ครับ ตั้งตั้งเตือนไว้ในโทรศัพท์เลย
ค่ะ
อา
ก็ได้ ทุก ๆ ให้
นะ
อืม
เตือนทุก ๆ สอง ชั่วโมง
<chuckles> ค่ะ
ค่ะสัก สองชั่วโมง
พอมีเสียงเตือนปุ๊บ โอเคพัก
พ
เราต้องพักแล้ว
ักอืมห้า นาที
อืม
ค่ะอืม
หลับตา
ครับ
ทำสมาธิไป
พักแล้ว
ครับ
ค่ะ
ด้วยได้ในตัวค่ะ
ค่ะทำอย่างอื่นก็ได้
แล้ว ระยะที่บอกว่าไม่ควรจะใกล้เกินไป ระยะที่เหมาะสมระหว่าง
อ๋อระยะที่เหมาะสมค่ะ
สายตาเรากับจอควรจะเป็น
อืม
ส่วนใหญ่แนะนำให้อยู่ในประมาณช่วง
ประมาณเท่าไร
ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ นิ้ว
ครับ
ก็คือ
อืม
โดยเฉพาะใช่ค่ะ
สองไม้บรรทัด
แล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวคอมพิวเตอร์ที่เราใช้
อืม
อืม
งานนะคะ
ครับ
คอมพิวเตอร์ที่เล็กไปก็ไม่ดี เพราะว่า
อืม
อืม
ตัวอักษรก็จะเล็กไปทำให้เราต้องเพ่งเยอะนะคะ
อืม ค่ะ
อา
แล้วก็อยู่ในช่วงประมาณ ยี่สิบ นิ้ว สิบเก้า นิ้วขึ้นไปอะค่ะ
อื
หน้าจอ
ม
อืม
สิบเก้า นิ้วเหมาะสำหรับ
อ
อา
การทำงานระยะยาว
ื ม ตอนนี้หลายคนทำทัน
อืม <chuckles>
ท <laughs> ทำฝัน iPhone เจ็ดนิ้ว
อืม <chuckles> เออหรือถ้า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 ดูทางไอทาง
ค่ะอัน
iPhone นะครับมันควรจะ
อือหือ
ก็ขยายขยายตัวอักษร
ใกล้สายตาเรา
ก็ใช่ค่ะก็จะขยายตัวอักษรก็จะช่วยให้ลดการ
อืม
อืม
เพ่งได้ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวเพื่อนล้อว่าแก่เหรอทำไมมองไม่เห็นไม่ต้อง
อืม
ไม่ต้องแคร์นะครับ
<laughs> ไม่ต้องแค
พวก พวกสกรีนหน้าจอนี่ช่วยไหมคะ แบบที่กันแสงกันอะไร
เอออ้อ
ช่วยค่ะช่วยทำให้ตาเราสบายตาขึ้นใช่ค่ะที่ติดป้องกันแสงกระจะแสงกระเจิงอันนี้โอ
อย่างงี้ อืม อ๋อ โอเค อืม ค่ะ
อืม
เคช่วยค่ะ
อันนี้ช่วยอ๋อ โอเคค่ะ
เออหรือว่าจะเป็นแว่นที่เคลือบลดการกระเจิงแสงหรือ
อื ม
ลดแสงสีฟ้าอันนี้ก็ช่วยค่ะให้สบายตามากขึ้น
ช่วยนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมก็คงได้ไอเดียดีๆไปแล้ววันนี้เราจะจัดการกับตาของเรายังไงบ้างนะคะ
อืม ครับ อืมก็ต้องถนอมนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันก็ต้องใช้ไปจน
อืม
อืม
กระทั่งวันสุดท้ายของชีวิต
ใช่
ใช
นั่น่เอง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะใครที่มีพฤติกรรมเสี่ยงเหล่านี้นะครับก็ลองทำตามคุณหมอแนะนำดูนะครับจะได้ห่างไกลจากภาวะตาแห้งนี้นะครับวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์แพทย์หญิงภัสราจงขจรพงศ์นะครับจากสาขาวิชากระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขสายตาภาควิชาจักษุวิทยานะครับมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมามีเด่นสปายครับวันนี้มีคลิปดีๆที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณได้ครับจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันครับ